สวัสดีค่ะ
เออครับสวัสดีครับ
อ้ายชื่อหยังเกาะ
สายันครับผม
สายัณห์ เฮา เฮายืนอยู่หมู่สิบตำบลสากวดเนาะ
ครับผมครับผม
ปลูกอยู่ปลูกกิน
รู้สึก
อ่า ผสมกับ อ่า การปลูกอ้อย
ครับผม
ปลูกผสมในร่องอ้อยเลยเนาะอ้ายเนาะ
ครับครับครับ
มีปลูกแตงกวา ปลูกถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาวมีหอมแบง
หอมแบ่ง
ครับหอมผักชีเฮา
ค่ะ
สะระแหน่
สะระแหน่ อ่า ปลูก
ของอยู่ของกินเฮานี่แหละ
ของอยู่ของกินจะได้บ่ต้องซื้อเนาะ
คือว่า เอ่อครับครับพอได้อยู่ได้กินพอพอได้ซื้อเขา
จ้ะ แล้วก็มีเห็ดกำลังเพาะเห็ด เห็ดเฟียง
เห็ดฟางครับเออเห็ดฟางเห็ดเฟียง
นะเออ เรากำลังเพาะเห็ดเฟียง แล้วก็โหโรยอ่าบักอึไว้ ฟักทอง
ครับ
กะผักชี นี่สะระแหน่
กำลังเป็นต้นกล้า
มะกรูดบักนาว ผักสวนครัวนะจ๊ะเราก็ลองโรยไว้ แมงลักกับต้นบักแข้ง มะเขือพวง เอาไว้เป็นพันธุ์ไว้ขยายเนาะ
อ่า ครับ
เฟืองกะ ตอนตอนแรกเฮ็ดเฮ็ดข้าวเนาะหม้องเนี่ย
ครับครับครับ
ปีที่แล้วเนาะ
เป็นหน้าเขาครับ
เฮ็ดนาข้าวเลยปรับเปลี่ยนมาเฮ็ดอ้อย
ครับ ครับ
อ้อยได้ราคาก็เลยลองเปลี่ยนเบิ่งแม่นบ่
แต่ก็ก็คือว่าสิบ่ให้เฒ่าแก่ตัดเองดอกก็สิตัดเอง คือหยัง
อืม
จ่อม
อื
<laughs> ตัดเข้าไปลาดหน่อยเรื่อยๆ
ม อืม แต่ว่าของของอ้ายเป็นไอ้อ่าอ้อยอินทรีย์เพราะว่าเราดายหุ่นเอาเราบ่ฉีดยาฆ่าหญ้าคือเพิ่นเพราะว่า
ครับ ครับครับครับ ครับครับ ครับผมครับผม
ช่วงที่อ้อยบ่ทันได้ใหญ่ก็ปลูกผักไว้กินแล้วก็ขะเหลือก็ขาย
ครับ ครับครับเพราะว่าร่องอ้อยมันห่างกันแล้ว
จ้ะ อ่าร่องอ้อยมันห่างอยู่แล้วใดใดก็เราก็ให้น้ำอ้อยอยู่แล้ว
ครับครับ เอ่อ ครับ ครับ
ก็เลยถือโอกาสปลูกผักไปนำเนาะ
ครับผม
จ้ะบ่ได้ให้เสียประโยชน์ เป็นตาเฮ็ดนำอยู่พี่น้องมันมาปลูก คู่กับอ้อยร่องอ้อยไปเลยเพราะหยดหยดน้ำใส่อ้อยอยู่แล้ว
พอมันขึ้นแล้วก็แล้วดอก
จ้ะมันขึ้นแล้วก็ใส่แค่ปุ๋ยขี้งัว อ้อยก็ได้ประโยชน์ได้น้ำผักก็ได้น้ำไปพร้อมกันเลย
อ้อยบ่ได้ใส่ดอกครับเพราะว่ายังพักหน้าดินแล้ว
อืม จ้ะ
เพราะว่าเฮ็ดนาอยู่สามสี่ปีแล้ว
อืม
ครับ มันเดี๋ยวมันก็งามของมันเองเพราะว่ามันต่อไว้ครับ
จ้ะ
ต่อไว้ต่อไว้คือพักหน้าดิน
นี่ก็ดายหุ่นเอาเนาะอ้อย
ครับครับครับ
บ่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าคือเพิ่นดอก
บ่บ่ครับบ่บ่บ่ผมบ่มักยา
เออบ่มักยา
ผมแพ้ยาอีกคือกันล่ะอีกอย่างหนึ่งก็เลย
เออ แพ้ยา มันเฮ็ดให้เป็นมะเร็ง
มื้อละนิดละหน่อยก็ได้เพราะว่าเราบ่ได้เฮ็ดหลาย
เนาะ เออเลาบอกว่าเสียหญ้ามื้อละนิดละหน่อย
เออ
ตามกำลัง
ครับ
จ้ะ
มื้อลมบ่ลมดีๆก็พุ่นละค่ำมาพุ่นละ
เออ
ยามเช้าตื่นแต่เช้ามา
ยามมื้อเช้าก็ตื่นเช้าเจ้าบ่ได้เข้าบ้านนอนนี่แม่นเถาะ
ครับผม
ตอนปลูกผักนี่นะ
ครับก็คือหยังยามแลงเราก็ให้น้ำไอ้ไอ้ถั่วกับอันนี้มันก็บ่ได้ให้โดนแค่ชั่วโมงเดียวก็บ่ถึงชั่วโมงดอก
จ้ะ อืม
มันก็ติดสายแค่หยดน้ำให้เขาหน่อย
อืม ได้ประโยชน์หลายต่อ
ยามแลงบ่ว่างก็ให้ยามเช้า
จ้ะ
<laughs>
แม่นอยู่
ครับเรื่องอ้อยก็มีแต่ย่างดายหุ่นเอา
อืม
กำลังขึ้น
ผ่าน ผ่านไปผ่านมาหนูก็แนมเบิ่งอยู่ เอ้อ เข้าท่าอยู่เนาะ เฮ็ดนำร่องอ้อยไปนำเลย สั่วอ้อยสิใหญ่ก็ปีหนึ่ง
ครับแม่น
ปลูกผักได้หลายรอบ
ครับ
จน มันยัง เพราะว่ายังมีแสงอยู่เนาะ
ครับครับครับ
ช่วงที่บ่มีแสงเราก็คือเลิกเฮ็ด
บ่มีผล แม่นครับ
อืม ถ้าอ้อยมันใหญ่คือเราชะลอเรื่องผักไปก่อน
เดี๋ยวนี้คือแนมอยู่คือว่ามีข้าวโพดสิลงอีกอยู่นี่
เออ สิหยอดข้าวโพด
<laughs> ยอดข้าวโพด
อืม ข้าวโพดมันอายุ
ข้าวโพดนี่
จักเดือน
มันจักมื้อวะหกหกสิบห้ามื้อข้าวโพดสอนแดง
อืม จ้ะ
ข้าวโพดกินข้าวโพดกินหกสิบห้ามื้อ
แต่อย่างผักนี่ประมาณสามสิบสามสิบห้าจั่งซี้แม่นบ่
ครับครับครับอันนี้เขาเริ่มทางเขียวเขาสิเป็นนั่นแล้วเด้
ก็ได้ จ้ะ
บ่ทันโดนเด้เนี่ย
นี่ เขากำลังงามเลย
เขาเริ่มมีไอ้นั่นแล้วเนี่ยเขาสิขึ้นแล้ว
จ้ะ เพิ่นกำลังเตรียมเฮ็ดค้างให้บัก บักแตง
มันแดดหลายมันร้อนหลาย
บักถั่ว จ้ะ แดดนี่มีผลกับมันบ่คัน มีผลกับผักบ่
บ่ บ่มีครับถ้ามันขึ้นแล้ว
เออ
ถ้ามันขึ้นแล้วมันบ่มีผลครับแต่ว่าคนสิสิตายแดด
อืม เออ แต่ว่าคนสิตายแดด <chuckles>
<laughs> คนสิตายแดดครับ
เออ
เพราะว่าหยังมันแดดมันแดดอีหลี
อืม
ได้เล่นน้ำป๋อมแปมเลยยามเว้นน่ะพู้นแหล้วครับลงหาปลาอยู่ในสระพู้นล่ะ
เออ
บ่ซั้นก็ลงห้วยครับ
จ้ะ อืม
นี่เราก็ย่างลงไปมื้อละนิดละหน่อยก็
ย่างหลกหญ้าไปมื้อละนิดละหน่อย
ครับ ครับพวกก็เซาแหน่จั่งซี้
จ้ะ
คือเราบ่ได้ฉีดนั่นดอกครับเพราะว่าหยังกินแบบให้มันปลอดภัยก่อน
จ้ะ เจ้าของก็กินนำ เอาไปขายนำ
ครับ ครับหลายหลายหลายคนเดะที่แวะเข้ามาเล่นนำผม
จ้ะ
ก็คือหยังเขาเจ้าว่ากูบ่เห็นมึงฉีดยาจักเที่ยว่ะ
เออ
ก็มีแค่ปุ๋ยฮอร์โมนเราธรรมดาแหละครับ
จ้ะ
พวกปุ๋ยหมักชีวภาพเรา
จ้ะหม้อง
คือน้ำหมักน้ำหมักที่ว่าบางคนว่าเขาว่ามันบ่มีประโยชน์มันบ่แม่นมันมีประโยชน์อยู่ครับแต่ว่าเราต้องใช้มันถูกหลัก
อืม อืม
ครับผม
แล้วคิดว่าสิแบบว่าเราสิเบิ่งให้เพิ่นเป็นต้นแบบนี่ มีคน ส จั่ง จั่งหนู จั่งคนอื่นที่มาเบิ่งนี่หลายคนบ่ ที่เจ้าเห็นเพิ่นมาสนใจมาเบิ่ง
เพิ่นเพิ่นมาสนใจแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ไอ้
บ่ได้เฮ็ดตาม
ครับ
สักมื้อเพิ่นอาจจะเฮ็ดเนาะ อ้ายว่าบ่
บางคนก็หัวเราะว่าเอ้ามันบ่แม่นเป็นบ้าติมันไปเฮ็ดในป่าอ้อยมันว่าซั้นว่า
อืม เออ
อ้อยมันบ่ขึ้นมั้งอ้อยมันตายอ้อยขึ้นครับแต่ว่าผมใช้พื้นที่มันเป็นประโยชน์ซื่อซื่อ
อืม
คือหยังว่ามันมันระยะมันสั้นอยู่แล้ว
ค่ะ
มันบ่ได้ว่าเป็นปีเนาะ
จ้ะ
ถั่วเก็บจากนั้นก็บ่เกินสามเดือน
อา
ครับ
สั่วสิ อ่า อ้อยสิใหญ่บ่มีแสงเนาะ
ครับ
เราก็ได้กินผักไปหลายรอบเนาะ
ครับบักแตงเดือนเดือนหนึ่งบ่
จ้ะ
ประมาณนั้นตั่วมันก็เบิดแล้ว
จ้ะ ปลูกจั่งซี้ทุกปี
ครับ
อย่างละนิดละหน่อยพอได้กินพอได้ขาย
ครับผม พอได้ใช้
อืม
พอได้กิน มันหลายเราก็เก็บไปขายนั่นล่ะ
อืม
อืม
เดี๋ยว อั่น ไอ้ที่วางสปริงเกอร์อยู่นั่นคือปลูกหอม
เป็นเป็นหอมครับหอมแบ่งครับ
หอมแบ่ง
หอมแบ่ง
เพิ่ง เพิ่งเริ่มปีนี้แม่นบ่หอมแบ่ง
ก็มีซุปีนะครับ
อืม
แต่ว่าบ่ได้ บ่ บ่ได้อันนั้นอยู่นี่
บ่ทันได้วางสปริงเกอร์ทุกปีอะมีปีนี้วางสปริงเกอร์
ครับ ครับผม
จ้ะ มื้อนี้หนูขอบคุณหลายหลาย <chuckles> จ้ะ
ครับ